ดีครับจับจุดเทรดวิดีโอนี้จะอธิบาย ว่าเราใช้ Oanda กับ Price Action ในการอ่าน Bias แต่ละวันได้ไงนะครับ อันดับแรกคุณดูตรงนี้ คุณจะเห็นว่า ถ้าคุณดูตรงนี้ หนึ่งเราดู day เปิดมาเราหา bias ได้ถ้าคุณดู day ใช่ปะ ถ้าคุณดู day คุณจะเห็นว่า day เนี่ย day ตัวนี้ break ขึ้นมาเบรกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเบรกขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ตอนนั้นก็เห็นว่าตัวเนี้ย ราคา take ตัวนี้ว่า take ตัวนี้ลงมาแล้วก็เบรกตัวนี้คุณจะเห็นว่าตัวนี้ราคาไม่สามารถ take ตัวนี้ได้ คุณจะเห็นว่า failure swing อยู่ตรงนี้ ดังนั้น failure swing อยู่ตรงนี้ ถ้าคุณดู day ตอนนี้ คุณจะว่า day เนี่ยราคาจะมาถึงนี้ ถ้าราคามาถึงนี้มาถึงแถวไหนเราเห็นว่าแถวนี้ แถวนี้ ถ้าคุณดู order book ประกอบว่าคุณดู order book ประกอบนี่คือส่วนของ pending order นี่คือ position นี่คนอยู่ในตลาดคนเห็นว่าหนึ่ง คนอยู่ในตลาดฝั่งนี้ค่อนข้างจะติดลบเยอะมีคนพยายาม sell แล้วก็ buy กำไรบ้างบางส่วน คนเห็น stop loss เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ถึงระดับตรงนี้หนา หนาตั้งแต่ตรงนี้ถึงประมาณตรงนี้อ่ะเราดูถึงตรงไหน เราดูถึงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าห้า เอ็ม ที เราก็กด round number ประกอบหนึ่งศูนย์เก้าห้าคุณเห็นไหมตรงเนี้ย คุณเห็นไหมหนึ่งศูนย์เก้าห้าดังนั้นหมายความว่าโอกาสที่ราคาจะวิ่งมาถึงนี้มีแล้วก็บางคนอาจจะมองว่าแล้วตรงนี้ limit order หนาอ่า หนาจริงแต่เราดูหนึ่งเราดูลักษณะการทำงาน order limit order มันชะลอราคาไม่เร่งราคาเหมือน stop order แล้วสองมีคนติดลบหรือ trap order อยู่ไหน แล้วก็สามควรไหมถ้าคุณดู price action ประกอบทุกอย่างว่า failure swing ตรงนี้โอกาสที่จะราคาดัน ดังนั้นเวลาหลักการเราเทรดหนึ่งหลักการเราเทรดใช่ปะ เราพยายามเทรดย่อตัวเป็นหลักหรือให้ราคาเบรกสมมติเลเวลอยู่ตรงนี้มีสองอย่างคือหนึ่งปล่อยให้ราคาเบรกตัวนี้ย่อตัวมาแล้วไปต่อหรือสอง ปล่อยให้ราคาเบรกตัวนี้ย่อตัวลงมาหา พี โอ ไอ ของเรา อย่างเช่น imbalance หรือ fair value gap หรือ breaker แต่นี้เราขึ้นไปต่อดังนั้น ตอนนี้ราคา sideway อยู่ใช่ปะราคา sideway อยู่ดังนั้น เรามองว่าถ้าลงน่าจะลงโดยคุณเห็นไหมตรงนี้หนา ตรงนี้หนากว่าใช่ปะดังนั้นอาจจะถึงหนึ่งแปดดังนั้นคุณเห็นไหมหนึ่งแปดแถวเนี้ยหนึ่งแปดศูนย์คือแถวนี้ อ่าคุณเห็น fair value gap ไหมคุณเห็นเบรกตรงนี้ไหม ตรงนี้เบรกตรงนี้นั่นคือจุดที่ถ้าราคาหมายความว่าถ้าราคาลงมาตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ดันขึ้นมาตัวนี้ เราโฟกัสแถวนี้ หรือสองถ้าราคาเบรกตัวนี้ ถ้าราคาเบรกตัวนี้เราก็ดูราคาเบรก เราดูราคาเบรกเพราะว่าเราต้องการเทรดหา liquidity ตรงนี้ เพราะว่า liquidity ตรงนี้จะทำให้ขาใหญ่คือ จับคู่ออเดอร์ในการเขาเทรดได้หรือหมายความว่าถ้าเขาเข้า buy ตรงนี้ตัวนี้ก็จะทำให้เขา ออกทำอะไรแล้วเปิด sell ลงมาได้ง่ายนี่คือหลักการดังนั้น เวลาเราอ่านข้อมูลตรงนี้เราก็จะเห็นว่า liquidity อยู่ตรงไหนใช่ปะตัวไหนเร่งราคาตัวไหนชะลอราคา มันก็จะช่วยให้เราหา Trading Bias แต่ละวันได้ง่ายใช่ปะแล้วก็เทรดตามสัมพันธ์กับภาพรวม time frame ใหญ่นี่คือการใช้ Orderbook Price Action แล้วก็หลัก ทฤษฎีในการเรื่องของ liquidity เรื่องของ structure เรื่องการทำงาน order เพื่อหา Trading Bias แต่ละวัน ที่ยกตัวอย่างนี้เป็นการเทรด day มองจากมุมชาร์ต day เป็นหลัก อย่าลืมกด Like กดติดตาม